ลาเกมมิ่งเออซึ่งเป็นเพลง ซึ่งเริ่มแรกมาเราก็ต้องหลบยักษ์ก่อนเลย ซึ่งยักษ์มันก็โหดร้ายมากซึ่งเราก็ต้องรีบไปแล้วก็ หลังจากนั้นมันก็จะมีท่อให้เราเออยักษ์นี้มันก็ไม่มีศัตรูนะแล้วก็เออ เข้าไปก่อน หลังจากนั้นมันก็จะมีเออยักษ์หน้าโง่อีกตัวหนึ่งนะซึ่งเราต้อง ปีนขึ้นไปนั่นเองก็นั่นแหละนะก็ ก็ไปที่เดิมโอเค จากนั้นให้เรานั้น copy เบอร์ ตรง สลัดเกมมิ่ง สวัสดี โอ้ my god เห็นคนนั้นไหม เห็นยักษ์โอ้ my god คุณเธอก็ เดี๋ยวก่อนเลยมันต้องถามว่าทำไมเก่งจังล่ะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย ฮ่าฮ่าสม จับฉันไม่ได้สิ จับฉันไม่ได้หรอกนะฉันฉลาดเกินไป ฮ่า โอ้โหตั้งใจจะเหยียบมาก ว้าว ตั้งใจมองเราอย่าง ถี่ถ้วนก่อนจะเราเห็นไปแล้วก็รีบเข้ากล่องไป โอ๊ยตายห่า ว้าว เอ็กตีเกมมิ่ง ซึ่งโอ้ โอ เอ็ม จี โอ้ my god
ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย
เขาพิมพ์จีเลยนะก็นั่นเลยนะ
แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลยตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฟืนไปแล้วล่ะฮะ
แต่เราเล่นแบบนี้อย่างแรกเลยให้เรานั้นไปตรง obby ซึ่งผมก็ฝึก obby มา พอสมควรเลยนะก็นั่นเลยนะ อืมหลอกขึ้นมาทันตาเห็น
ชาวเดอร์เธอสนิทกับเขาอะคือว่าเธอเป็นเพื่อนคนเดียวของเขาทำไมเธอไม่พูดอะไรกับเขาสักหน่อยล่ะ
ว้าว
แล้วผมต้องใช้อุปกรณ์เสริมไหมฮะ
ไม่ต้องแค่พูดก็พอแล้วล่ะ
จบ
บอกให้เขารู้ว่าเราต้องการเขาแค่ไหน
นี่เห็นไหมแต่ว่าแต่ มีการเล่นสูง
และฉันเป็นฝ่ายถูกด้วย
โอ้ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะ แรกนั้นเราก็จะเกิด โดยเรานั้นซึ่งเอ๊ะ เริ่มแรกที่เราพักยัง น้ำตกไปจะได้ใครบาดเจ็บ อุ้ยอุ้ยตกไปตายโอเคค่อยๆเดินไป โอ้ โอ้ยก็ มันจะแก้วน้ำตกแล้วเราก็เดสมอลเล่เลยนะฮะก็นั่นแหละนะ ช่วงเวลา Obby Gaming ว้าว เออผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน โอเค ผมขอใช้เวลาแปลสักห้าวินาทีแล้วคลิปยาวไปนะ จากที่ผมไม่ได้แปลมาแล้วก็นั่นเลยนะ ก็ เอ็กซ์ ดี หลังจากนั้นเราก็ต้องรอจนกว่า บักหาอะไรมันจะมาสักอย่างหนึ่งหลังจากนั้น ใครได้เป็นยักษ์อะ โอ้ my god ยักษ์นั้นพยายามออกจากที่นี่ไปเราต้องรีบทำ โดยวิธีของเรานั่นคือเออ คือท่อ ตายห่า ลงไปแล้ว ลงไปในโถส้วม โอ้คลิปเจ็ดนาทีแล้วนี่วะ ผม ตัดตอนนี้ผมเป็นยักษ์เลยแล้วกัน โอ้ my god โอ้ my god คนตัด ทุกคนเห็นไหมว่ายักษ์โอ้หลังจากนั้นผมก็ถ่ายต่อเลยแล้วกันนะ เริ่มแรกนั้นเราต้องเอ่อทำให้ของที่ โอ้ my god โอ้ my god แล้วคลิปนี้มันจะยาวไป โอ้ my god นั่นมัน สมุราเก๊ก เวลาแก้แค้นแล้วนะก็นั่นแหละนะก็ เราผมเป็นผู้แก้แค้น ว้าวตอนนี้เราอยู่ในที่เดิมด้วยว้าวอีกดี เย็นในที่สุดตัว ตาย โอ้ยติดเอาของมาเล่นหนู เล่นกับคนไม่รู้เรื่องโอเพน อ่าน นี่เลยนะ มันแอบ ไม่สนหรอก เปี้ยง วันเลย ตายไม่กระตุก สต็อป นี่ตาย เปี้ยง โอ้ย แกคิดงั้นหรือว่า แกนั้น จะรอดไปจากฉัน เปรี้ยงโอ้ย ต้องเปิดโอเพน เฮ้ย ดีแล้วเหรอแตกไปซะ ตายห่าเลยนะวะเนี่ย กด เปิด ห้าตาย นี่เลยนะ อย่าคิดแกอยู่ตรงนั้นแล้วแกจะรอดไปได้ โอ้ my god ฉันจะทำยังไงดีวะเนี่ย โอเค ตั้งสติให้ดีก่อนแล้วเล็งเป้าดีๆ อย่า อย่าเกวนกวินน้อย ตายซะเถอะ อืม โอ้ยอะไรก็ลำบากขนาดนั้นวะเนี่ย เปี้ยง เจอละ คิดว่าจะจูบไปจากฉันได้เหรอ ตายไปซะเถอะ เปี้ยง อืม เหลือแค่คนเดียวแล้ว เปี้ยง ตายห่าหมดเย้